เปิดเข้าเทียบชานชาลาที่1นะครับรถธรรมดาครับบนที่251นะครับต้นทางธนบุรีสุดปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านผู้โดยสารมีโดยสารบริษัทเตรียมสิ่งของสำรองท่านรอรับการโดยสารที่ชานชาลาที่1นะครับ ที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงในประเทศเรียบร้อยด้วยครับ รถที่เรียกรถ ธรรมดาขบวนที่251นะครับต้นทางธนบุรีสุดปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ รถที่251นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครชุมคอนตะคดโพธารามในสถานีลำดับต่อไปครับ
ขบวนที่ 251 นะครับเป็นรถธรรมดานะครับ ออกจากสถานีธนบุรีนะครับ สุดไปทางประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้เข้าที่ชานชาลาที่ 1 ของสถานีรถไฟบ้านโป่ง